ครับสวัสดีครับ ช่องสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับผม วันนี้เรามาปลูกแตงครับผม ปลูกแตงร้าน หรือว่าแตงค้างครับผมนั่นก็เรียกแตงค้าง บางคนเรียกแตงร้านครับผม ที่เราจะปลูกหลายวันแล้วครับเราไม่ได้ปลูกเพราะว่า ฝนตกเยอะครับฝนตกเยอะผมเลย ปลูกไม่ได้ผมเลยทำหลุมขึ้นมา พูนขึ้นมาให้เป็นหลุมครับ ที่เราลงคลิปนะครับ วันนี้ไม่ได้ขากล้องมาครับผม ต้องขออนุญาตด้วยครับผมนี่ครับที่เราทำหลุมเรา เราปลูกไป ผมปลูกมาเมื่อเช้าก็ พักนั่นแล้วครับผม ใส่สามเม็ดครับ นี่ครับสามเม็ด ครับผม เดี๋ยวครับขอผม เปลี่ยนกล้องครับผมขออนุญาตครับ นี่ครับ สามเม็ดนะระยะห่างก็ ประมาณเจ็ดสิบครับที่ผมบอกว่าเจ็ดสิบ สามเมตรครับผม นี่ครับประมาณสามเมตร ถ้าเกิดว่าลงไปสี่เมตรก็ขี้เกียจเอาขึ้นก็ไม่ต้องครับใส่ไปเลยสี่เมตรยังไงแล้วก็ เราก็จะคัดเอาได้เวลาเวลามันขึ้นมาครับผม ตรงไหนที่มันไม่ไม่มีต้นเราก็จะเอาต้นที่เยอะ ไปใส่ต้นที่น้อยครับผม อ่านี่ก็สี่ไปเลยครับมันติดมาสี่ก็สี่เลยครับผม ก็ขนตกเยอะแต่ผมทำใช้เวลาทำหลุมนี่หลายวันครับผม กว่าจะได้หลุมมา แล้วก็ ร่องน้ำด้วยครับผมเพราะน้ำมัน น้ำปัดไปทั่วแล้วต้องหาร่องน้ำให้น้ำมันลงได้ครับผม นี่ครับ ก็จุดนี้ก็ประมาณผมว่าน่าจะเหลือประมาณหกร้อยครับ จะเหลือก็ประมาณหกร้อยครับผม สามเมตรพอครับ ผมเอาหลักมาลงไว้สองคันรถซาเล้งครับผมปักไปก็ ก็ไป หนึ่งซาเล้งแล้วครับอย่างอีกซาเล้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายดูที่ว่า เรา ปัก หลักลงไปแล้วครับพร้อมจะใส่เนื้ออวนครับผม คลิปนี้ทำให้ยาวหน่อยครับเพราะว่า ก็จะเร็วขั้นตอนอย่างแน่นอนครับการปลูกแตงครับ ครับคลิปนี้ YouTube ครับ นี่ครับสาม สามเม็ดครับผม ครับ เสียงไลน์เสียง ติ๊กต็อกอะไรทุกอย่างเข้าครับผม ก็ปลูกคนเดียวนะวันนี้ครับผม แดดเริ่มมีแล้วครับผม ฝนตกทุกวันเมื่อเช้านี้ก็ตกไปแล้วครับผมก่อนที่เราจะลงเม็ดนี่ครับตกไปแล้ว ดินมันมันมันจะปลูกยากครับผม ถ้าว่าดินปลูกง่ายผมจะขอโทษนะครับผมจะผมจะใช้เท้าครับผมผมจะใช้เท้าแบบนี้ครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่เม็ดไปครับ ดินมันดินมันเปียกครับผมแล้วก็ขอโทษนะครับใช้เท้าแบบนี้ครับ นี่เราจะปลูกแบบนี้ครับ ขอโทษครับขอโทษขออีกสักหลุมครับผม นี่ครับ ปล่อยลงไปเลยครับมันจะลงยังไงก็จะช่างมันครับผมแล้วก็ นิดหน่อยครับ อย่าอย่าปิดให้เยอะครับเพราะว่าฝนตกเยอะไม่ได้ครับ ฝนตกเยอะ แต่ผมว่าจะเอาแบบนี้นะไม่ไม่ไม่ใช้เท้าครับเพราะว่า ฝนตกเยอะครับ ดินมันเยอะไม่ได้มันจะขึ้นยากครับผมปิดนิดๆหน่อยครับ แล้วก็ ก็ปลูกวันนี้วันพฤหัสครับผมก็ คงจะไปพรุ่งนี้ตอนเย็นๆครับ เราก็คงจะเอายาแมงมาฉีดครับผม เพราะว่ามันมีตัวจิ้งหรีดครับจิ้งจิ้งหรีดกัดต้นครับเยอะ เราก็ต้องมียา เป็นยาแมงเป็นยาอะไรก็ได้ครับผม กันไว้ย้ายมันกัดต้นที่ต้นต้นอ่อนที่เราขึ้นครับผม น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะหรือว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นอย่างน้อยก็เป็นพรุ่งนี้ตอนเย็นอย่าง อย่างไวก็พรุ่งนี้ตอนเย็นครับผม ประมาณวันศุกร์เย็นๆครับ ก็ชุดนี้เหลือประมาณ หกร้อยกว่าๆนะเดี๋ยว แล้วผมจะบอกได้ว่ามานับดูกันครับว่าลงวันนี้สามสิบห้าวันครับผม เราจะได้เก็บแตงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะปลูกได้ ตามที่พูดนะครับผมก็ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวลองดูกัน สามเม็ดครับผม นี่ครับก็ยังยังอีกไม่เยอะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูที่ผมปัก หลักแล้วครับผม เดี๋ยว ครับมันเริ่มร้อนครับ นี่ครับที่เราลงหลักไปแล้วครับ ก็ สี่หลุมครับผม สี่ครับหนึ่งครับ สองสามสี่ครับ ช่วงนี้ดินมันดีครับผม หลุมมันจะอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบยังยังลังหลุมครับเพราะว่าผมเห็นว่าดินมันสวยครับ นี่ครับที่ลงไม้ไปแล้วครับผม สี่ครับสี่ ถ้าเกิดว่า แตงมันงามครับผม เราก็มาใส่อีกกลางครับใส่กลางครับ แต่แตงงาม งามหลายอ่ะ เราก็มาใส่กลางครับผม นี่ครับที่ผมใส่ไปใส่หลักไปมั่งแล้วครับ นี่ครับที่น้ำท่วมครับ ก็ไปเป็นเกือบร้อยเป็นสี่ห้าสิบแล้วครับ สี่ห้าสิบเลย นี่ที่ที่เราใส่ ใส่หลัก เรียบร้อยครับปลูกแล้วครับตอนเช้าผมปลูกแล้วครับ ครับ ผลมันเยอะครับผมว่า จะต่อไปอีกครับต่อไปอีกอีกสัก ชุดก่อน ก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งผมจะลงไปอีก ที่ว่าไม่ได้ฉีดยาต้องฉีดยาก่อนครับผม ต้อง ต้องฉีดยาก่อนแล้วก็จะลงอีกครับ ผมจะปลูกไปออกกินเจครับผมเดี๋ยวก็ดูผลงานครับจะเป็นยังไงผมก็ ไม่รู้ครับ นี่ครับที่เราจะปลูกต่อไปครับผม ตรงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนครับผม ใกล้โรงเรียนครับ เป็นที่โรงเรียนครับผม เขาปลูกปาล์มครับขอเขาปลูกแล้วก็ช่วยเขาดูแลต้นปาล์มครับผม เพื่อช่วยโรงเรียนครับ เราก็ได้ผลผลิตได้ปลูกแตงด้วยครับผม ก็ช่วยเขาดู นี่ครับปาล์มเพิ่งปลูกใหม่ครับผม ใส่ขี้ไก่ให้บ้านผมขี้ไก่เยอะครับ นี่ครับ นี่ที่ว่าผมปักไปแล้วครับสองสองแถวนี่ เรียบร้อยครับพร้อมจะใส่เนื้ออวน แล้วคลิปต่อไปผมจะลงคือผมจะลงใส่เนื้ออวนเลยครับผม คลิปต่อไปอ่ะ ลงแบบเต็มครับผมใส่เนื้ออวน ให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ว่าที่นี่เราปลูกเสร็จแล้วก็ ผมจะเริ่มปัก ปัก หลักนี่ครับที่ว่ายังไม่ได้ปักครับผมจะปักเอาปักให้เสร็จแล้วก็จะจะลงคลิปใหม่แบบว่าใส่เนื้ออวน ให้ท่านผู้ชมครับให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมครับผม นี่ครับไม่รู้จะเอาได้มั้งหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมคอยดูว่า ปลูกนี้ครับผมแล้วผมจะต้องไปเอา เอาแผงมาครับ ใส่ ใส่แผงแล้วด้วยครับผมเพราะว่า เพราะว่าเราไว้กันไว้ว่า เผื่อมันจะขาดครับเราจะได้เอาในในแผงมาลงให้ด้วยครับมันจะได้เต็มครับผม มันจะได้เต็ม ครับ ก็ ก็คงจะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้หลักเราก็ยังไม่พอครับ ยังขาดหลักอีกประมาณ เกือบร้อยแล้วครับผม ใช้หลักก็ประมาณผมว่าก็ สามร้อยนะตั้งไว้ เพราะว่าผมปลูก มันห่างครับผมใช้หลักเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันผลผลิตกัน ถ้าท่านยังติดตามอยู่ครับเดี๋ยวดูครับผมจะลงครับเป็นคลิปเป็นตอนไปครับ สำหรับ YouTube ครับ คลิปยาวๆครับของ YouTube ดูขั้นตอนครับดูการใช้ยาครับ อ่าผมใช้ยาตัวไหนแบบไหนครับผมใส่ใช้อวนยังไงครับ อวนซื้อมาแล้วครับ อวนสายซื้อมาแล้วครับ ก็อวน อ่าตา สิบสี่เซนอ่าลึกสิบสี่ครับ อ่าลึกสิบสี่ตาครับผมหัวละหนึ่งร้อย สิบบาทครับ กับเชือก สองจุดห้า ที่ผมใช้นะ สองจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า ครับ อ่าลูกหนึ่ง ร้อยนึงครับผม ผมเอามาเอามาอวนมา สี่สี่หัวนะที่ผมเรียกเป็นหัว สี่หัวแล้วก็ เชือกสี่ลูกครับผมเชือกสี่ลูกเป็นเชือก สองจุดห้า สามลูกแล้วก็เป็นเชือก อ่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งลูกครับผมไปทำ ข้างล่างครับผม ที่ซื้อมาแล้วไปซื้อต้องไปซื้อที่ตลาดใหญ่ครับผมเพราะว่าตามบ้านเราที่บ้านที่ผมอยู่ครับมัน มันไม่มีขายครับผมต้องไปซื้อ ก็ ปุนปินหรือว่าสุราษฎร์นะครับที่ซื้อมาครับผม ที่ผมอยู่นี่พนมครับผมมันก็ห่างประมาณเกือบร้อยโลครับผม ที่นี้ไม่มีขายครับเพราะว่าผมใช้เอ็นครับผมผมไม่ได้ใช้อวนแบบแบบ แบบตาข่ายที่เขาถักแบบว่าเป็นหัวสีขาวๆสีสีเป็นสีสีผมไม่ได้ใช้แบบนั้นครับผมใช้เอ็นครับผม ครับ นี่ครับก็ก็ก็วันนี้ก็ ฝาก กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ครับผมก็ประมาณนี้ก่อนครับผม ผมจะปลูกให้เสร็จแล้วก็ปักหลักให้เสร็จรอบสุดท้ายเราก็มาเจอกัน อ่าใส่อวนครับผม เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนใส่อวนเพราะว่ามันต้อง ใช้เทคนิคเยอะเหมือนกันครับแล้วเดี๋ยวพบกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ